อ๋อ กี่ไร่เนี่ย
ตอนนี้สิบไร่ครับ แค่สิบไร่นะครับแต่ว่ามีแผงค้าประมาณพันแผง
ครับครับ
วันธรรมดาส่วนหน้าจะเปิดก่อนนะครับจะเปิดตั้งแต่จันทร์ถึงศุกร์ครับ
ด้วยนะครับ ช่วยแล้วผมครับช่วยแน่ผมครับครับพี่ผมครับอันนี้น้องบีครับเบอร์หนึ่งครับตรงนี้ครับเขตนี้ครับเขตมีนบุรีนะครับขอบคุณนะครับครับ สวัสดีครับพี่ ฝากเพื่อไทยด้วยนะครับสวัสดีครับ ครับเบอร์เก้ากับเบอร์หนึ่งนะครับน้องบีเบอร์หนึ่งนะครับครับเบอร์เก้า มาได้เรื่อยๆพี่ ขอบคุณครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ก็ขาย
ไม่ดีนะ เดี๋ยวเรา
แปดปีที่แล้วโหแย่มากใส่ลูกใส่ลูกค่ะหนึ่งเดียวในใจไม่มีสองนะคะเป็นหนึ่งค่ะเป็นหนึ่งหนึ่งเบอร์สามสองเบอร์เก้า ไม่ใช่
ไม่ใช่พรรคเบอร์เก้า
เบอร์เก้าไอ้สอสอเบอร์หนึ่งเลือกพรรคเบอร์เก้า
หนึ่งกับเก้าพอดีครับเขาเจอหัวหน้าเลยครับตื่นเต้นตื่นเต้น พอดีเลย ดีไหม